สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP นะครับเมื่อวานฮานอย VIP ตัวเน้น7ไป100นะครับ ถามว่าเกือบเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไหม ก็แต้มเดียวแตก3ตัวครับมี297มา197นะครับเนาะ17ดันทางครับ17ดันทาง1เมื่อวานม้วนก่อน1แต้มบนล่างมา1เลย วันนี้เมื่อวาน10แต้มที่สังเกตอยู่ตอนนี้ฮานอย VIP มันก็แปรผันตามกันไหมตามฮานอยปกติหรือตามฮานอย พิเศษเหมือนกันนะครับ และที่สังเกตตอนนี้คือเดิน10แต้มบ่อยมาก1 2 3รอบ3รอบนี้10แต้มไปแล้วไอ้4รอบ4ภายใน4รอบหลังสุดเนี่ย10แต้มไปแล้ว3รอบครับเมื่อวานก็10แต้มหลังจาก10แต้มโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลเป็น0เป็นไปได้นะครับ วันนี้เด่น วันศุกร์ที่25นะครับพรุ่งนี้ขอลาอยู่1วันนะครับ <laughs> สำหรับฮานอย เด่น0ครับรอง7ครับ ในไม่ได้0ครับ10 70 80 90 78 79 100มัด7ครับ มันจะ10แต้มต่อเนื่องหรือเปล่า หลังจาก10แต้ม10แต้มตามเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็0077ครับถ้าเบิ้ลก็0077ครับเอาเด่นของเขาอะมาเบิ้ลครับนะครับครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับผม